สวัสดีค่ะ ช่อง pa.d channel วันนี้จะพามาทำซุปหน่อไม้ส้มค่ะ ค่ะ วันนี้ช่อง pa.d channel จะพาทำกับข้าวเมนูหน่อไม้ดองค่ะ หน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้มเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จะซุปหน่อไม้ส้มค่ะ มาซุปนำกันค่ะ เนี่ย ทำไว้ได้ 7 วันแล้ว จะเอาไปซุปขวดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปซุปนำกันเลย เอาขวดหนึ่งไปกินทีละขวดดีค่ะ ถ้าทำเป็นขวด กินทีละขวดค่ะ มาทำนำกันค่ะ เริ่มจากเจียวกระเทียมนิดนึงค่ะ ทุบทุบทุบพอหยาบแล้วก็ลงคั่วใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันมะพร้าวนิดนึง จากนั้นเราก็เอาหน่อไม้ส้มที่ล้างน้ำออกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ ก็มาผัดใส่นำกัน ผัดสักพักหนึ่งพอมันแห้ง ก็เติมน้ำค่ะ เติมน้ำเพื่อที่จะให้หน่อไม้สุกค่ะ จะได้บ่เหนียว หน่อไม้สุก พอหน่อไม้เฮาสุกแล้ว เฮาก็พักไว้ค่ะ ตั้งไว้ให้เย็น เสร็จแล้วเฮาก็มาเตรียมงาค่ะ คั่วงา คั่วงาเสร็จแล้วเฮาก็ไปตำค่ะ ตำให้เกือบละเอียดค่ะ ตำให้หอม เสร็จแล้วเฮาก็ค่อยมาทำการซุปค่ะ ก่อนจะซุปเฮาก็จะมีเครื่องที่จะซุปใส่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็เอาปลาค่ะ ปิ้งปลามาซุปใส่ ปิ้งปลาสับให้ละเอียดแล้วก็มาตำใส่กับหน่อไม้ส้มของเฮาค่ะ ค่ะ หลังจากสับปลาละเอียดแล้ว เราก็เอาไปโขลก โขลกให้เนื้อของปลานุ่มอีกทีหนึ่งค่ะ โขลกเข้าไป ปัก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  เสร็จแล้วเราก็เอาหน่อไม้ส้มที่ผัดไว้ค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เทลงไป เสร็จแล้วเราก็ ตำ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 ให้เข้ากัน ให้เนื้อปลากับเนื้อหน่อไม้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ใส่ งาคั่วที่ตำไว้ค่ะ เทลงไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ ตำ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 อีกทีหนึ่งให้งากับเนื้อปลากับหน่อไม้ส้มเข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็ปรุงรสค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ พริกขั่ว ค่ะ ใส่เยอะก็จะเผ็ดเยอะค่ะ ใครต้องการเผ็ดก็ใส่เยอะๆ ตำเข้าไปค่ะ ตำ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 ให้เครื่องปรุงเข้ากัน ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วใส่เลย เครื่องปรุงรส รสดี ชูรส แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวลงไป ไม่ใส่ปลาร้านะคะ วันนี้ไม่ใส่ปลาร้า ซุปหน่อไม้ส้มไม่ต้องใส่ปลาร้าก็อร่อยค่ะ ใส่รสดีกับซีอิ๊วขาวก็อร่อยแล้วค่ะ ตำตำให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ชิมดู ตำเข้ากันแล้วเราก็มาชิมดู แซ่บมากค่ะ แซ่บหอม ตบท้ายสุดท้ายด้วย หอมหั่นค่ะ ก็มีผักชีฝรั่งแล้วก็ต้นหอม ใส่เท่าที่เรามีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูซุปหน่อไม้ส้มของเรา พร้อมตักเสิร์ฟแล้วค่ะ เสิร์ฟได้แล้วค่ะ ซุปหน่อไม้ดอง ไข่เจียวกับผักเต็มถาดค่ะ อร่อยมากๆ ค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะ ทุกๆ การรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ